สวัสดีค่ะเดี๋ยวพบกับเอวาพาเพลินอีกแล้วนะคะวันนี้เราก็จะมาตอนทดลองเชื้อโรคนะคะว่าจะแบบ ตอนมี น้ำเชื่อม
ไม่ใช่ค่ะ
กับพริกไทยดำ
น้ำมันพืช
น้ำมันพืชกับพริกไทยดำกับสบู่กับผ้าเช็ดหน้านะคะ
นี่ค่ะ
แล้วก็ตัวเราแล้วก็ นี่ค่ะ
อันนี้คืออะไรคะ
อันนี้คือถ้วยอันนี้คือน้ำมันอันนี้คือพริกไทยดำนะคะ
ก่อนอื่นการทดลองคือเอานิ้ว
น
จุ่มลงั้ไปลองดูค่ะ
วโป้ง นิ้วชี้
เอานิ้วชี้ค่ะ พริกไทยดำเอาวางลงไปก่อน พริกไทยดำก็คือ
พริกไทยดำ พริกไทยดำ
ไวรัส
ไวรัส
โควิด
โควิดนะคะ
พริกไทยดำคือไวรัสโควิดเอามือจุ่มลงไปก่อน คือไวรัสโควิดนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเราล้างมือเราลองไปล้างมือดูค่ะ
ค่ะ
เช็ดก่อนแล้วก็ ทีนี้ล้างมือดูนะคะ
มันสะอาดเยอะเลย นะคะ
ทีนี้ล้างมือดู
แค่นี้ ถุงจานมานะคะ
ทีนี้ลองล้างนิ้วชี้ด้วยอาศัยนิ้วชี้ด้วย โอเคค่ะ ลองจุ่มดูค่ะ
ลองดูดิ ว่ามันจะเป็นยังไง
ว้าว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 
ไม่เป็นไรไม่สำเร็จ ลองดูดิ
ว้าวนั่นไง ได้ปะ
ได้ปะ ไม่ได้เลยลูกจิตต้องทน ดูต้องขยายออก
อุ้ยนั่นไงนั่นไง
แต่
มันได้อยู่นะคะ
มันไม่เห็นเลย ไง
โอเคการทดลองของเรา
สำเร็จแล้วค่ะ แต่ไม่สำเร็จเลย มันจะแตกปอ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 กไม่สำเร็จเลยค่ะ
โอเคบ๊ายบายเพื่อนๆค่ะ
บ๊ายบายค่ะ อย่าลืมกดติดตามกด subscribe กด กระดิ่งติ๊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 งให้ด้วยค่ะ